ฉันจะกลับไปทำไมฉันขอโทษที่ยังไม่หลอกมาหล,ง,าหลงสนิทเลยค, <ะ S 2> ครับพี่ชายครับผมขอเอาเอามากกว่านี้ได้ไหมครับเนี่ยอะไรนะมากขึ้นกว่านี้อีกหรอครับครับโอ้ไม่ถ่ายใหม่แล้วกันอืมได้ครับท่า พร้อมยังพร้อมครับ action น้าวใจคอต้อยังไงจะได้กีนเลยแด้ได right> ้ไม่คัะเยี่ยมมากเลยครับพี่ชาได้รางวัลชุดสถานะแน่นอนครับพี่